Care package coming in. Making them reboot.
เอ้ามันชุบเพื่อนว่ะไปดีกว่า
Enemy down. Another squad down.
Good kill.
ดักเลย
Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see.
มาแล้วนู่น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 
I see someone over there.
มันกำลังฟาร์มของอยู่เข้าเลยไหมปัน
We're already in the next ring.
สอง
Good. More time to loot.
เฮ้ยเออวงกำลังปิดแล้วเดี๋ยวมันต้องมาหาเราสแกนมาแล้ว
Ending reboot command. Backing out of my drone. I'm good to go.
นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
I can't use my abilities.
ล้มแล้วตัวหนึ่งล้มแล้วตัวหนึ่ง
Enemy down.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่ซ่อนอยู่นี่กอดท้องกอดท้องซ่อนอยู่ข้างหลังโลบ้า
Here.
Well done. They've been removed.
Hold on, I need to heal.
Reloading.
เดี๋ยวสองตัวเราสองตัวตื่นเต้นตื่นเต้น
The kill.
Throw my grenade out.
One minute until the ring closes, and everything here is gone for.
หวายหยาย <laughs> เป็นการคว้าแชมป์ที่
You are the Apex Champions.
ชิลชิลมากๆ อืม คิวไปสี่ตอนไหนวะ ไม่รู้อ่ะกูว่าโดน วง
I don't. Reloading.
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือเลยตัวเดียว
Give me a second. Fixing up.
เฮ้ยใกล้ตายใกล้ตาย
Target here.
เข้าเลย
To drone view. Watch my back.
เหลือเนี่ยตัวเดียวใกล้ตาย เออป้องกันแชมป์ว่ะ แชมป์สองตาติดครับ
You are the Apex Champions.
ไม่ เออมันเหลืออย่างละตัว เว้ย